ถ้าพูดถึงอาหารที่ตอบโจทย์ชีวิตของคนเร่งรีบส่วนใหญ่นะครับอาหาร fastfood นี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนละค่ะ เพราะว่าเมื่อเดินเข้าไปในร้านปุ๊บนะคะ เพียงแค่เราเลือกเมนูแป๊บเดียวนะคะ อาหารเหล่านั้นก็มาวางบนจานพร้อมทานได้เลยค่ะ
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับดูเหมือนว่าอาหาร fastfood เนี่ยจะไม่ได้เพิ่งมีแค่10หรือ20ปีเท่านั้นนะครับ
จริงๆแล้วนะคะน้องภพอาหาร fastfood เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่สมัยโรมันเลยล่ะค่ะ
น่าสนใจจริงๆนะครับพี่โน้ตผมว่าอยากรู้เลยว่าทำไมอาหาร fastfood อะถึงเกิดมาในยุคนั้นครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาตามไปดูกันค่ะว่าอาหาร fastfood นะคะที่หลายคนชื่นชอบหรืออาหารอื่นๆที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะคะน้องพบว่าแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นอาหาร fastfood หรือเปล่ามีจุดเริ่มต้นและประวัติความเป็นมาที่ยาวนานอย่างไรบ้างค่ะใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ค่ะ
Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัวเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม
สนับสนุนโดย Innobic Nutrition ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อคนไทยโดยนักวิจัยไทย คุณพบชอบทานอาหาร fastfood ไหมคะ
จริงๆก็ชอบนะครับแต่ว่าผมอะจะสลับไปทานอาหารทั่วไปด้วยครับ
แล้วอาหารทั่วไปนี่พวกกะเพราไก่ไข่ดาวเปล่า
ใช่แต่ว่าเมนูที่ผมชอบมากๆเลยอะครับผมชอบแซ่บๆส้มตำ
Me too พี่ก็ชอบเหมือนกัน
เออ อร่อยใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นแนวแบบว่าหรูๆเนี่ยผมจะชอบเป็นแบบซูชิหรือว่าเทมปุระครับ
อ๋ออย่างนี้เข้าเรื่องเลยค่ะน้องพบรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะซูชิอะเขาถือว่าเป็นอาหาร fastfood นะคะแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะเมื่อ300กว่าปีก่อนค่ะในสมัยเอโดะของประเทศญี่ปุ่น
โอ้โฮจริงเหรอครับดูนานมากๆเลยเนาะแต่ว่าซูชิในมุมมองของผมอะผมไม่รู้สึกว่าเป็นอาหาร
ใช่ ค่ะ
fastfood เลยดูเป็นแนวแบบหรูหรามากกว่าครับ
แล้วก็ยังมีอาหารอีกหลากหลายเลยนะคะที่หลายๆอย่างเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเหมือนเป็นอาหารที่หรูหราแต่จริงๆแล้วเนี่ยถูกจัดอยู่ในประเภทของอาหาร fastfood ค่ะ
แต่ผมมั่นใจเลยครับว่า hamburger เนี่ยต้องเป็น fastfood
ถูกต้อง hamburger เนี่ยชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นอาหาร fastfood ค่ะแต่ความน่าสนใจของเจ้า hamburger เนี่ยมันอยู่ที่ต้นกำเนิดของเขาค่ะเช่นเดียวกับเฟรนช์ฟรายนะคะก็มีต้นกำเนิดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันแต่ขอแอบอุบไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
อืม ถ้าเราจะพูดประเด็นนี้นะครับโอ้โฮคงสามารถเปิดมุมมองเกี่ยวกับเรื่องอาหารได้เยอะเลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมว่าเรามาให้นิยามตัว
อืม ค่ะ
fastfood กันก่อนดีกว่าครับว่ามีความหมายว่ายังไง
ถ้าให้พี่โน้ตนิยามนะคะคำว่า fastfood ค่ะเหมาะกับคำว่าอาหารจานด่วนที่สุดแล้วค่ะน้องภพถึงแม้ว่าอาหารเหล่านั้นนะมันจะเสิร์ฟมาไม่ได้อยู่บนจานก็ตามค่ะโดย fastfood เนี่ยเป็นระบบการผลิตอาหารนะคะที่เน้นในเรื่องของความรวดเร็วเพื่อให้ขายคนจำนวนมากได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะภายในระยะเวลาที่สั้นที่สุดด้วยซึ่งก็แปลว่าร้าน fastfood เนี่ยก็จะต้องมีระบบการจัดเตรียมอาหารปรุงอาหารแบบเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนและก็มีการเตรียมวัตถุดิบเอาไว้ให้พร้อมรอแค่เอามาผสมรวมกันเท่านั้นค่ะ
ที่บอกว่า fastfood เริ่มต้นมาตั้งแต่อดีตเนี่ยนะครับมันต้องย้อนไปนานแค่ไหนครับพี่โน้ต
fastfood เนี่ยเขาเริ่มกันมาตั้งแต่สมัยกรีกโรมันเลยล่ะค่ะ โดยในตอนนั้นนะคะการทำอาหารของชาวบ้านเนี่ยจะถูกทางการห้ามโดยสิ้นเชิงเลยนะคะน้องภพเนื่องจากว่ามันเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่ในยุคนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กค่ะ การก่อไฟเนี่ยก็อาจจะไปสร้างผลกระทบต่อเพื่อนบ้านอะนะคะ แค่ลมพัดนิดเดียวน้องภพคิดดูนะเปลวเพลิงมันก็อาจจะไหม้นะคะไปบ้านข้างๆได้นะคะเลยทำให้คนขายอาหารข้างทางหัวใสค่ะเขาก็เลยเห็นเป็นโอกาสที่จะขายอาหารแบบทำง่ายๆแล้วก็ราคาถูกพอที่จะสามารถ ขายให้กับทุกคนได้นะคะแต่ว่าอาหารจานด่วนในยุคนั้นน่ะมันก็ยังไม่ใช่อาหารจานด่วนในแบบที่พวกเรารู้จักกันในตอนนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่ขนมปังแช่ไวน์ตามด้วยสตูนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีค่ะ
ชาวบ้านนี่หัวการค้าเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วหลังจากนั้นครับเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับแบบสุดท้ายแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาหันมาทำอาหารกินเองหรือเปล่าครับ
อืม เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะพอเข้าสู่ยุคกลางอะค่ะการทำอาหารของประชาชนน่ะมันก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่หรือว่าพูดง่ายๆก็คือยังไม่เป็นที่นิยมแถมการซื้อจากพวกร้านค้าเนี่ยก็ค่อนข้างรวดเร็วนะคะไม่ต้องรอคิวนานอย่างเช่นน้องภพนึกตัวอย่างง่ายๆนะชาวไร่เนี่ยถ้าเขากำลังจะออกไปทำไร่เขาก็ไม่ต้องเสียเวลามาทำอาหารที่บ้านใช่ไหมแค่แวะออกไปซื้อบริเวณข้างทางก็สามารถที่จะไปทำงานได้อย่างรวดเร็วด้วย
อืมแล้วอย่างซูชิที่คุยค้างกันไว้เมื่อกี้อะครับผม
ค่ะ
ดูยังไงก็ดูไม่ใช่ fastfood เลยครับพี่โน้ตมันดูอาจจะแบบทำง่ายๆเนาะแค่เอาปลามาโปะแต่ก็ดูไม่ค่อยใช่ fastfood อะครับ
ซูชิเนี่ยรวมไปถึงเทมปุระด้วยนะคะน้องภพซึ่งไอ้เจ้าซูชิแล้วก็เทมปุระเนี่ยเกิดขึ้นมาจากความใจร้อนของชาวเอโดะล้วนๆเลยล่ะค่ะเพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากรออาหารนานนะคะเพราะว่ามันคือเวลาที่ต้องเสียไปนะคะแลกกับการที่ต้องเสียเวลาทำงานก็เลยมีร้านอาหารริมทางหัวใสค่ะทำซูชิออกมาซะเลยคนที่ไม่ชอบรอแล้วก็ไม่อยากรอเนี่ยก็ได้ทานกันไปง่ายๆเลยนะคะในยุคนั้นนอกจากนั้นนะคะชาวเอโดะเองเนี่ยก็มีปัญหาด้านการทำอาหารภายในพื้นที่บ้านของพวกเขาด้วยค่ะ เนื่องจากที่อยู่อาศัยของคนญี่ปุ่นเหมือนที่เราทราบกันดีเนาะก็มักจะเป็นบ้านไม้แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเหตุผลเดียวกับชาวโรมันเป๊ะเลยล่ะค่ะ
เหมือนเป็นปัญหาระดับโลกเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นเหมือนกันข้ามทวีปเลยเนาะ
และทุกที่ก็มีคนหัวการค้าเหมือนกันด้วยล่ะค่ะน้องภพ
เอาเข้าจริงนะครับพบว่าอาหาร fastfood เนี่ยมีเหมือนกันเกือบทุกประเทศเลยนะครับ
อืมจริงด้วยค่ะพี่โน้ตเห็นด้วยเลยงั้นขอแอบถามน้องภพดีกว่าว่า2อย่างนี้น้องภพคิดว่าอันไหนเป็นอาหาร fastfood นะคะระหว่าง Fish and Chips กับเคบับค่ะ
พบว่าต้องเป็น Fish and Chips ของอังกฤษแน่นอนครับ
อืมถูกต้องเลยค่ะ Fish and Chips เนี่ยเห็นชัดเนาะว่าเป็นอาหาร fastfood แต่น้องภพรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคบับก็เป็นอาหาร
อืม
fastfood ด้วยนะ
จริงเหรอครับ
อาแน่นอน
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Fish and Chips ก่อนนะคะ
ได้ครับ
อย่าง Fish and Chips เนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 ที่ประเทศอังกฤษค่ะโดยชาวคริสต์นะคะจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยในทุกๆวันศุกร์เพราะว่าพวกเขาจะถือว่าเป็นบาปหนักค่ะ
เอ๊ะทำไมเขาถึงคิดว่าการทานเนื้อสัตว์ล่ะเป็นบาปล่ะครับพี่โน้ต
เพราะว่าพระเยซูท่านเสียในวันศุกร์ค่ะก่อนวันอีสเตอร์ชาวคริสต์เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นการยกย่องการเสียสละของพระเยซู และก็ถือว่าเป็นการไถ่บาปที่ได้ล่วงเกินพระเยซูในวันศุกร์นั่นเอง แต่ว่าเนื้อปลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะคะ การทานปลาชุบแป้งทอดเนี่ยก็เลยทำได้ในวันดังกล่าวค่ะ โดยที่คนทำอาหารก็ใส่มันฝรั่งทอดเข้าไปด้วยอีกนิดนึงอะนะคะ ก็เลยกลายมาเป็นเมนู Fish and Chips อย่างที่เรารู้จักกันดีเนี่ยแหละค่ะ ส่วนเคบับเนี่ยก็มีขึ้นที่ประเทศตุรกีมานานมากแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็น่าจะก่อนศตวรรษที่ 14 ด้วยซ้ำนะคะ โดยคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็มีแค่การนำเอาเนื้อสัตว์ที่มีอยู่มาหั่นหรือว่าบดนะคะ แล้วก็เอาไปย่างค่ะน้องภพนำไปทานกับข้าวหรือว่าขนมปังก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าเคบับในยุคเริ่มแรกเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยเนาะเหมาะกับคนที่เลี้ยงปศุสัตว์หรือว่าทำงานอยู่บริเวณทุ่งหญ้าแค่มีเครื่องมือไม่กี่อย่างก็สามารถทำเคบับได้แล้วล่ะค่ะ
อืมแต่เดี๋ยวนะครับตุรเคียนี่คือตุรกีหรือเปล่าครับพี่โน้ต
ใช่ค่ะเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อค่ะน้องภพซึ่งก็คือพี่โน้ตหมายถึงตุรกีในสมัยก่อนนั่นเองล่ะค่ะ
อ๋อเพราะตุรเคียเนี่ยเป็นแนวทุ่งหญ้ากว้างๆเนาะก็ดูการทำอาหารแบบนั้นก็เหมาะกับเขาดีแล้วก็รวดเร็วดีนะครับแล้วอย่างเฟรนช์ฟรายกับ hamburger ล่ะครับเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่จากอเมริกาใช่ไหมจริงๆแล้วเป็นของใครล่ะครับ
เจ้าเฟรนช์ฟรายเนี่ยแหละค่ะจริงๆแล้วนั้นมันมีจุดเริ่มต้นที่ประเทศเบลเยียมค่ะโดยตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 นะคะล่วงเลยมาจนถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะน้องภพทหารอเมริกันน่ะที่เขาไปรบอยู่บริเวณนั้นน่ะนะคะเขาได้ไปลองทานเจ้าเฟรนช์ฟรายแล้วก็เกิดติดใจก็เลยเอามาเผยแพร่ในบ้านเกิดของตัวเองค่ะจนหลายคนก็เลยเถิดคิดไปว่าอ๋อเฟรนช์ฟรายเป็นของอเมริกันเป็นคนคิด
เฟรนช์ฟรายก็น่าจะมาจากฝรั่งเศสสิครับทำไมถึงมาจากเบลเยียมได้อะ
จริงๆ แล้วอะค่ะคนเบลเยียมเนี่ยจะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการค่ะทหารอเมริกันที่ได้ยินในตอนนั้นเขาก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นของฝรั่งเศสค่ะ
แล้วเบอร์เกอร์ล่ะครับ
ส่วนเบอร์เกอร์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมันในศตวรรษที่ 17 ค่ะซึ่งก็คล้ายของเฟรนช์ฟรายที่คนอเมริกันเนี่ยเกิดได้ไปลองแล้วก็ติดใจและก็เอามาทำที่บ้านของตัวเองค่ะ
อ๋อทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็เบอร์เกอร์เนี่ยจริงๆแล้วมีต้นตำรับมาจากยุโรปเนาะแต่ดันไปดังที่อเมริกาสินะครับ
อืมถูกต้องแล้วล่ะค่ะ นอกจากเมนูอาหารนะน้องภพก็ยังมีรูปแบบของร้าน fastfood นะคะที่มีจุดเริ่มต้นที่เยอรมันแล้วก็ไปเติบโตหรือว่าบูมอยู่ที่อเมริกาเหมือนกันนะคะน้องภพเคยได้ยินคำว่า Automat ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
งั้นเดี๋ยวพี่โน้ตขอเล่าให้ฟัง รูปแบบของร้าน Automat เนี่ยนะคะมันจะอยู่ในรูปแบบของร้านอาหาร fastfood ค่ะที่ชื่อว่า Horn and Hardart ค่ะโดยเขาได้นำเอา Automat นะคะมาใช้ในร้านอาหารของตัวเองที่ประเทศอเมริกาค่ะโดยลูกค้าเนี่ยจะต้องหยอดเหรียญเพื่อซื้ออาหารนะคะแล้วก็สามารถรอรับอาหารพร้อมกับเครื่องดื่มได้ทันทีเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าชื่อร้าน Automat เนี่ยเป็นระบบ auto ทางร้านหรือเปล่าครับ
ชื่อ Automat มันก็เหมือนจะเป็นระบบอัตโนมัติอะนะคะแต่แอบบอกว่าจริงๆแล้วมันก็อัตโนมัติมือเนี่ยแหละค่ะน้องภพใช้มนุษย์100%นะคะตั้งแต่พ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหารตามลูกค้าเลือกเลยล่ะค่ะแล้วก็พนักงานที่นำอาหารไปเสิร์ฟลงบนเครื่อง
<chuckles>
Automat ไปจนถึงพนักงานทำความสะอาดที่คอยล้างจานด้วยล่ะค่ะ
อ๋อ ถ้านึกแบบไวๆในบ้านเราเนี่ยมีร้านอะไรที่แบบใกล้เคียงแบบนี้บ้างไหมครับ
ถ้าพูดให้เห็นภาพเลยนะคะ ตอนนี้พี่โน้ตนึกถึงร้านราเมงข้อสอบค่ะ
โอ้โฮอร่อยอยากกิน
เคยไปทานสาขาเมืองไทยยังคะ
ยังเลยครับ
โอ้ยงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจูงมือกันไปเพราะพี่ก็ยังไม่เคยเหมือนกันเนาะ
ได้ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับมาฟังในเรื่องของไอเดีย Automat อีกสักนิดนะคะ สำหรับตัว Automat เนี่ยเขาจะเป็นการนำเสนอความรวดเร็วแล้วก็ราคาถูกค่ะ ทำให้ประเทศอเมริกานะคะน้องพบกลายมาเป็นผู้นำอุตสาหกรรมที่เรียกว่า Fast Food ค่ะ และผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมการบริการอาหารแบบ Fast Food ได้เป็นคนแรกก็คือสองพี่น้องของแมคโดนัลด์นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนะครับนวัตกรรม fastfood มาจากแมคโดนัลด์เหรอครับ
อืมใช่ค่ะในตอนนั้นนะคะ Automat เนี่ยเขาได้นำเสนออาหารที่เหมาะกับการนั่งทานในร้านอาหารอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าแมคโดนัลด์เขากลับนำเสนออาหารที่สามารถรับประทานที่ไหนก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องในร้านนะแล้วก็ยังนำเสนอรูปแบบของการทำอาหารแบบใหม่สไตล์ fastfood ด้วยค่ะโดยการวางแผนผังนะคะพื้นที่ห้องครัวใหม่ให้แต่ละส่วนทำงานเนี่ยมันทำงานได้สะดวกมากขึ้นค่ะอย่างเช่นนะพื้นที่วางขนมปังต้องไปอยู่ใกล้กับพื้นที่ทอดเนื้อพื้นที่ทอดเนื้อก็ต้องใกล้กับพื้นที่วางผัก ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละค่ะที่ช่วยให้การทำงานนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะน้องภพ
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะครับเขาไม่ได้จัดวางในครัวแบบใกล้กันใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
จะทำอะไรก็ต้องเดินมันเสียเวลาเนาะพี่โน้ตการจัดให้มีระบบระเบียบมากขึ้นเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะน้องภพนอกจากการจัดพื้นที่ให้เป็นระเบียบแล้วนะคะเขายังมีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนให้กับพนักงานแต่ละคนรับผิดชอบด้วยนะคะอย่างเช่นแต่ละเมนูเนี่ยอย่างเบอร์เกอร์จะใส่มะเขือเทศกี่ชิ้นต้องใส่ซอสแค่ไหนทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วค่ะก็เลยทำให้คุณภาพอาหารเนี่ยมีมาตรฐานส่งผลต่อเวลาในการทำอาหารให้รวดเร็วขึ้นสมกับเป็น fastfood เลยล่ะค่ะ
ฟังดูแล้วก็เหมือนปกติแบบในปัจจุบันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นวิธีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยคงล้ำมากๆเลยครับแล้วถ้าของประเทศไทยอะ fastfood เจ้าแรกนี่คืออะไรอะครับ
ไม่บอกน้องภพคิดว่าอะไรอะคะ
โอ้โฮไม่บอกใจร้ายนะครับเนี่ย
<laughs>
ถ้าพบเดาเหรออะ Pizza Hut ก่อนอะ
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่เหรออันเนี้ยแน่นอน Texas Chicken
ฉันกล้า
โอ้โฮทำไมอะมันอร่อยนะ
<laughs> อาใช่ไก่ชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะเติมน้ำฟรีหนึ่งในดวงใจ
ถูกต้อง จุใจผมมากๆ
พี่โน้ตเชื่อว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ fastfood สาขาแรกหรือว่าเจ้าแรกในประเทศไทยแต่คิดว่า Texas Chicken คือสาขาที่หนึ่งในดวงใจของพวกเราทุกคนในยุคนี้
ถูกต้องครับ
อางั้นเฉลยเลยดีกว่า
อาได้ครับ
อาหาร fastfood นะคะที่เป็นจากต่างประเทศเนาะแล้วเข้ามาที่แรกในประเทศไทยก็คือ Dunkin' Donuts ค่ะ
อ๋อพลาดไปได้ไงอาหารขนมตอนเด็กเออ
อาหารในวัยเด็กอาใช่พวกเราทุกคนน่าจะชอบนะคะตอนที่ดูเนื้อหาเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นแบบโอ้โฮ Dunkin' Donuts จริงด้วยนะพอพูดถึงแล้วเรานึกถึงความหลังเลย
อืม
นะคะโดย Dunkin' Donuts ค่ะน้องภพเป็น fastfood เจ้าแรกนะคะที่มาเปิดในประเทศไทยค่ะโดยสาขาแรกนะคะเปิดที่สยามสแควร์เมื่อปี 2521 ค่ะหรือว่า 44 ปีที่แล้วนะแอบกระซิบบอกน้องภพนิดนึงถ้าใครอยู่ในยุค Y2K เนี่ยทุกคนจะต้องรู้จัก Dunkin' Donuts เจ้านี้ที่สยามสแควร์เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นไปติวเตอร์ที่นั่น นัดพบกับแฟนที่นั่น นัดพบกับเพื่อนที่นั่นนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังช่อง YouTube เราอยู่เนี่ยจะต้องแบบนึกออกแน่นอนเลยนะคะ โดยส่วน แมคโดนัลด์ เนี่ยก็มาเปิดสาขาที่แรกในประเทศไทยนะคะ โดยอยู่ในละแวกเดียวกันค่ะ ก็คืออมรินทร์พลาซ่าเมื่อปี 2528 ค่ะ สำหรับ KFC นะคะไก่ของคุณลุงผู้พันเนี่ยก็มีสาขาแรกอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเมื่อปี 2527 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ KFC เนี่ยได้กลายเป็นธุรกิจ fastfood อันดับหนึ่งในประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
พี่โน้ตครับพี่โน้ตว่ามีเมนูอาหารไทยเมนูไหนไหมครับที่เป็น fastfood ครับ
ไก่ทอดหาดใหญ่ไง
เอ้ยนันดูเขาผมว่าพวกหมูปิ้งหมูทอดเจียงไฮ้อะไรเงี้ยน่าจะใช่นะ
อีกอันหนึ่งที่พี่โน้ตขอเลียนแบบน้องภพดีกว่าซูชิเนี่ยทำให้นึกถึงหมูฝอยโปะอยู่บนข้าวเหนียวค่ะ
อ่ะ อุ๊ย หิว
<laughs> พี่ว่าเราสองคนหิวนะ
<laughs> ใช่ครับผมพบว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวก fastfood เนี่ยน่าจะอยู่คู่กับคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกไปอีกนานเลยนะเพราะว่าเขาสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความเร่งรีบได้เลยนะครับผมแต่ว่า พวก fastfood เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็น
ค่ะ
junk food หรือว่า bad food เสมอไปนะพี่โน้ตเพราะเพียงแค่เราอะรู้จัก
อา
mix and match หรือว่า
ใช่ค่ะ
นำส่วนผสมต่างๆที่มีประโยชน์มาใช้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้แล้วครับ
อืมๆ โอ้โฮฟังดูแล้วเห็นด้วยกับน้องภพเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย fastfood ถ้าเราเลือก ingredient ที่ดีมันก็สามารถที่จะให้คุณค่านะคะนอกจากในเรื่องความเร็วในชีวิตแล้วก็สามารถทำให้พวกเราเนี่ยนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้น่ในวันนี้เราคิดกันได้แค่ไม่กี่เมนูชวนเพื่อนๆให้มาช่วยกันคอมเมนต์ดีกว่าเนาะช่วยแนะนำพวกเราหน่อยนะคะว่าอาหาร
อืม อา ใช อา ใช่ครับ
fastfood นะคะที่ทุกคนชอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเนาะ
ใช่ครับผมฝากคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะอย่าลืมติดตามรับชมนะคะตอนต่อไปของ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้นะคะซึ่งสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทาง YouTubePTTPLC แล้วก็ Podcast ค่ะและสำคัญที่สุดน้องภพกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ